จันทบุรี สวัสดีครับ เอจิรากรสมพิทักษ์ครับวันนี้เราอยู่กับรายการอสทออนทีวี โอ้โหวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับนี่ผมมาโดยถูกเชิญมานะครับโดยนักเขียนอสทนั่นเองเดี๋ยวเรามาเจอเขาครับว่านักเขียนอสทคนนั้นเป็นใครครับผมมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อฟ้าลิศลาจากอนุสารณ์อสทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อ่าแล้วนี่น้องฟ้าครับวันนี้จะพาพี่ไปชมที่ไหนเป็นที่แรกครับผม
ก็ที่นี่เลยค่ะ วัดปากน้ำแขมหนูค่ะ
อ่าที่นี่มีจุดเด่นอะไรบ้างครับผม
ก็คือที่นี่ก็จะมีโบสถ์เป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นสถานที่สุด unseen ของจังหวัดจันทบุรีที่ถ้าใครมาจันทบุรีเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
อ้าวโหขนาดนี้แล้วมาพาพี่ไปดูหน่อยป่ะ
โบสถ์สีน้ำเงินแห่งนี้เป็นโบสถ์หลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาทดแทนโบสถ์หลังเก่าที่ถูกไอทะเลกัดกร่อนจนทรุดโทรม เมื่อตอนสร้างโบสถ์หลังใหม่ ผู้ก่อสร้างพยายามที่จะหาวิธีป้องกันการกัดกร่อนจากไอทะเล จึงมีแนวคิดการตกแต่งโบสถ์ด้วยกระเบื้องเซรามิกสีขาวและสีน้ำเงิน เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จึงมีความงดงามอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
หลังจากที่เราทั้งคู่นะฮะได้เดินดูความงดงามของโบสถ์สีน้ำเงินที่วัดปากน้ำแขมหนูกันแล้วนะครับน้องฟ้าก็ชวนผมไปเดินเล่นรับลมที่จุดชมวิวเนินนางพญาต่อนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันครับ สำหรับการที่ไปดูจุดชมวิวนะฮะเนินนางพญานะครับโอ้โหบอกตรงๆว่าวิวทิวทัศน์ดีมากๆครับผมแล้วก็น้ำทะเลที่นั่นใสเขียวเลยครับผมโอ้โหสวยมากยังไงนะครับใครที่อยากไปรับลมที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับบอกได้เลยว่าสวยงดงามติดใจแน่นอนครับ หลังจากที่เรานะครับได้ไปชมบรรยากาศที่เนินนางพญามาแล้วนะครับผมกับน้องฟ้านะฮะก็จะพาทุกท่านไปดูความน่ารักของน้องโลมากันต่อแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นที่ไหน ติดตามกันไปชมกันได้เลยครับผม
ถึงแล้วค่ะที่นี่ Oasis Sea World นะคะ
โอ้โหพาผมมาขนาดนี้แล้วที่นี่มีอะไรบ้างครับ Oasis Sea World
ที่นี่เขาก็จะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ของโลมานะคะแล้วก็ที่เนี่ยจะมีกิจกรรมแสดงโชว์แบบให้น้องโลมาว่ายน้ำแล้ววันนี้จะพาพี่เอ๊ะมาว่ายน้ำกับโลมา
อืม อ๋อ ได้เลย exclusive ขนาดนี้เลย
แล้ววันนี้ไม่ได้นัดคนเดียวนะคะ
อ่ะฮะมีใครมาอีกครับเนี่ย
มีครูฝึกค่ะ
เออผมจะได้ถามความรู้กับครูฝึกด้วยว่าเขาเลี้ยงอะไรยังไงมีกี่สายพันธุ์นู่นนี่นั่นอ่ะเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าไปหาครูฝึกกันครับไป เออเว้ย
คนนี้ไงคะพี่เอ๊กำลังเล่นกับน้องอยู่เลย
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ่ คุยกันนิดนึงพี่
ผมชื่อนามแก้วกระมล สองตัวนี้ชื่อต้นกับหลินครับ
สองตัวนี้
คนไหน
ต้นกับหลินต้นขวามือหรือหลินขวา
อ่าต้นตัวตัวตัวซ้ายมือ
ต้นซ้ายนะฮะพี่นามครับผมถามหน่อยที่มาที่ไปของที่นี่เป็นมายังไงครับพี่
อ่าเมื่อก่อนนายเขาไปเที่ยวทะเลเนาะแล้วไปเจอโลมาโลมาที่ทะเลแล้วชาวประมงเขาจับได้
อ่า อ่า
ไปเห็นเขาเอาอะไรเนื้อขายกิโลแล้วไม่กี่บาทเอง
นี่ก็
แล้วทีนี้เจ้านายกับเจ้านายเขาสงสารก็เลยซื้อไถ่ตัวเขามา
กินกันด้วยเหรอ อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่
เพื่อมาเลี้ยง ใช่ครับ
ก็เริ่มเพิ่มมานู่นนี่มีมีกี่ตัวเนี่ยพี่
อ่าทั้งหมดมีอยู่แปดตัวมีสองสายพันธุ์ครับสายพันธุ์แรกก็คือพันธุ์หัวบาทเนี้ยอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ปากขวด
อ๋อ อันนี้คือสายพันธุ์ของท้องถิ่นเลยไหมพี่หรือว่านำเข้ามาพี่
อ่าอันนี้เป็นสายพันธุ์ของบ้านเราเลยครับท้องถิ่นบ้านเราเป็นเป็นโลมา
เดี๋ยวนะบ้านเราก็มีโลมาพื้นพื้นถิ่นด้วยเหรอ
เป็นโลมาชายฝั่งบ้านเราแถวนี้ครับ
โลมาสีชมพูก็คือโลมาพื้นถิ่นด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับแถวจันทร์ตราดอะไรนี่ก็มีครับ
อ่า อ๋อผมผมสามารถลงไปได้ไหม
ลงได้ครับเขาจะ
เดี๋ยวไปดูกฎกติกามารยาทในการลงไปเล่นน้ำกับโลมากันหน่อยโหมาขนาดนี้แล้วคุณฟ้าลงกับผมไหมอะ
อ๋อไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้พี่ดีกว่าค่ะ
โอเคไม่เป็นไรอะไปดูกฎกติกามารยาทด้วยกันว่าสิบข้อที่ผมต้องต้องดูแลตัวเองก่อนที่จะลงไปเล่นกับน้องมีอะไรบ้าง
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่นามครับมาไป
ขอบคุณค่ะ
มันต้องมีกฎกติกากฎระเบียบอะไรบ้างครับพี่ตุ้ง
อ่าอันดับแรกเลยนะคะ จะว่ายน้ำกับน้องโลมาเล็บเราต้องสั้น อันดับที่สองเลยก็คือเครื่องประดับทุกอย่างเราต้องถอดออกให้หมดลำดับที่สามก็คือร่างกายเรานะคะ ต้องไม่มีบาดแผล
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ้งมากเดี๋ยวผมไปจัดการตัวเองก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
โอ้ไปละไปละไป
นี่นะคะ ด้านในเลยค่ะ
สู้ๆนะคะ
คีบตีแล้วปึ้งปึ้ง พอตรงให้เราก่อน
ครับผม
ทีนี้อยากขอคำแนะนำเวลาเล่นกับน้อง
ครับ
มันต้องมีภาษามืออะไรยังไงต้องทำยังไงบ้าง
ภาษามือเวลาเราจะทักทายกันนะครับเราก็ชูมือขึ้นแล้วโบกมือเดี๋ยวโลมาเขาก็จะโบกตามเรานะครับ
ครับ อ๋อต้องมีมือมือขวามือซ้ายไหมพี่
ได้เลยครับได้สองข้างเลยโบกไปเขาก็จะโบกกับเราให้โบกอีกข้างแล้วก็ทำครับ
เออ แล้วเวลาให้ให้ต้องให้ยังไงพี่ อย่างเงี้ยเหรอ
จุ่มน้ำแล้วก็ชูขึ้นมา
เอาจุ่มน้ำแล้วก็ชูขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวเขาขึ้นมากินไอ้ตัวนี้ด้วย
โอเค เออยังหน่อยแล้ว เออเฮ้ย เฮ้ยเสียงออกมาจาก
จมูกครับ
ข้างบนใช่ไหมพี่จมูกข้างบน
ใช่ครับใช่
รู้ว่าเค็ม แล้วที่เขาพ่นน้ำอย่างนี้หมายความว่าไงพี่
เขาชอบแกล้งครับ
อ๋อชอบแกล้ง ใจได้
เดี๋ยวผมจะให้โลมาขึ้นมาข้างบนเนาะเดี๋ยวจะได้นอนนอนเล่นกับโลมากันเนาะ
นอนเล่นกับโลมา
ครับ
เขาเขาฟังภาษาได้ด้วยเหรอ
ลิ้นไปนู่นก่อน เขาจะดูสัญญาณมือครับคำพูดเราเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
อ๋อเออ นี่ คุณฟ้าขา
กอดได้เลยนะครับโอบคอตรงนี้ได้เลย
อ่าโอเค
อ่าแต่ระวังระวังตาระวังจมูกอย่าปิดเพราะโลมาเขาเป็นสัตว์หายใจด้วยปอดเหมือนคนเราแหละครับ
โทษนะ เฮ้ยอยู่ไม่ห้าง อ๋อ ยังไงเป็นไงมั่ง
นี่ตรงนี้คือจมูกหายใจของเขา
อ่า
เวลาก็ขึ้นมาเขาก็นี่เห็นไหมครับข้างในก็จะมีสองช่อง
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ว่าเหมือนหลอดลมเราอย่างเงี้ยพี่
เหมือน ครับเหมือนจมูกเรามีสองรูเนี่ยครับแต่เขามีที่ปิดอันเดียว
อ๋อ ต้องมีภาษาอะไรที่แบบว่า ลึกล้ำอะไรไหมพี่ที่แบบรู้เฉพาะกับพี่นามกับน้องเขาเงี้ย
ก็ไม่ส่วนมากจะเป็นสัญญาณมือทั้งหมด
อ๋อสัญญาณมือทั้งหมด
แต่ทีนี้มานั่งตรงนี้ก่อนครับมา
อ่าอันนี้ให้หลินแสดงฝีมือ
ครับนั่งลงเอาขาห้อยลงไปข้างล่างครับ
เอาขาห้อยลงไปอ่า
ให้น้องกินด้วยครับจับมือซ้ายจุ่มน้ำแล้วก็ชูสูงๆมือซ้ายครับจุ่มน้ำแล้วชูสูงๆได้เลยครับ
จับมือซ้ายนะ เออ
เดี๋ยวเราจะให้ว่ายน้ำไปตรงนู้นนะครับ
อ่ะฮะ
ขากลับเดี๋ยวจะให้โลมาไปรับกลับมาเชิญเลยนะครับ
อ่าโอเคไปพี่
ว่ายน้ำไปตรงนู้นเลยนะครับ ตรงๆเลยยังไม่ต้องจับเขานะครับว่ายไปอย่างเดียว
ครับผม
ยืนตัวตรงกางมือออกสองข้างแล้วแตะน้ำ
ครับ
เราให้มาสองตัวแล้วจับซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งมาแล้วสองครับจับเลย
โอเค
กดตัวเขาลงหน่อยได้ครับดันตัวเองขึ้นหน่อย
โอ๊ยพี่
อ่า
โอ้โห
เฮ้ขึ้นไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวนะ
แต่จุกนี่นะครับ โอ้ย ขี้ตีพี่ ขี้ตีเงี้ยปิ้งปิ้งปิ้ง เฮ้ยต้นต้นตกใจต้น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 
ไม่ต้องตกใจครับ
พี่เอ๊มองกล้องด้วยค่ะ
อะไรก็ได้
Oasis Sea World ชมแล้วเพลิ นตระการตื่นตา
โอปลาแสนรู้โลมา ฟังภาษาคนยามร้องชวน
ปลาโลมาหลายพัน จะเลือกสรร
ศึกษาโลมาทบทวนแล้วว่าเจ้าควรได้ฝึกจากครู
โอ้ย
สนุกไหมคะ
น่าจะลงนะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เออน้องน่ารักมากๆเลยทีเดียวโอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่นาม
ได้ค่ะ
ครับผม
มากๆโอ้
ค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
โหทำให้ผ
ะ
ครับ
มรู้ว่าเขาใช้ภาษามือแบบไหนแล้วเขามีอัธยาศัยอะไรเป็นยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจนะฮะผมว่าลงมาเล่นกันได้นี่บุคคลทั่วไปสามารถมาเล่นได้ใช่ไหมพี่
มาเล่นได้ครับจองมาได้อ่ารอบแรกเลยนะครับจะเป็นเก้าโมงสี่สิบห้า
เก้าโมงสี่สิบห้า
ครับแล้วก็สิบเอ็ดสี่ห้าบ่ายสี่ห้าและบ่ายสามโมงสี่ห้า
อ่าฮะ อ๋อ มาเป็น ทำไมถึงต้องมาเป็นรอบอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าพอเราจะเล่นเล่นหนึ่งชั่วโมงแล้วจะให้โลมาพักหนึ่งชั่วโมงครับ
ขอบคุณพี่น้ำมากๆนะครับเดี๋ยวผมไปที่อื่นต่อดีกว่าผมอยากเที่ยวผมอยากหิวแล้วอ่ะพี่ฟ้า
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อพี่สนใจอยากจะไปที่ไหนอะคะ
เอาแบบอ่า soft drink แบบนั่งกินอะไรกุ๊บกิ๊บได้ไหมฮะ
อื ม ได้ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันครับผมว่าพี่ฟ้าจะพาผมไปไหนต่อเจอกันต้น
อ่ะ
หลังจากที่เรานะฮะได้ไปเล่นกับน้องโลมาที่แสนน่ารักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะเดินทางไปยังที่ต่อไปครับโดยเราทั้งคู่ก็ได้แวะมาที่เกาะเปิดนะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะที่นี่มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีครับ ชมวิวจนจุใจกันเรียบร้อยแล้วเราทั้งคู่นะครับได้มานั่งพักดื่มกาแฟที่ร้านสกายวิวเป็นร้านที่ตั้งอยู่ตรงจุดชมวิวนะฮะทำให้เรามองเห็นวิวสวยงามได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว ผมก็นั่งชมวิวสักเพลินเลยทีเดียวนะฮะลืมไปเลยว่ามีกิจกรรมเด็ดๆรอพวกเราอยู่นะฮะจะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันต่อเลยครับ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณฟ้านะครับวันนี้ผมมาพาคุณฟ้ามาที่ SUP Addict นั่นเองมาพาย SUP board กันครับผมนี่กับคลองหนองบัวนะฮะเดี๋ยวเราจะพาย SUP board ไปดูเหยี่ยวแดงกันฝูงเบ้อเร่อเลยมา ตายแล้วผมผมติดพายเรือนะเนี่ย ดีคร
สวัสดีค่ะ
ับครับชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อมินนะคะ เป็น staff ของ SUP Addict จันทบุรีนะคะ
ชื่อพี่มิ้นนะ ฮะ โอเค
ตรงนี้เรียกว่าคลองหนองบัว
ถามที่มาที่ไปก่อนทำไมเราต้องมาพาย SUP board ที่นี่ฮะแล้วที่มาที่ไปของการที่มาทำกิจการอยู่ที่นี่ครับ
มินเนี่ยเป็นเด็กที่นี่เลย
ที่นี่เลย
ใช่บ้านอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่หนองบัวแล้วบ้านเราอ่ะติดน้ำ
อ่าฮะ อ่า
เราก็เลยคิดว่าเอ้ย ตอนนี้กิจกรรมที่มันสนุกสนุกคือเรื่อง SUP board เราก็เอ้ยเอากิจกรรมเนี้ยมาลองเล่นที่บ้านเราดีกว่า
เห็นมีของวางอยู่ด้วยอันนี้คืออะไรครับ
ใช่เลย เราจะทำร่วมกับชุมชนนะคะตะกร้านี้จะมีน้ำสำรอง แล้วก็น้ำมะปี๊บเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเรานะคะ
อ่า
แล้วก็มีขนมค่ะก็คือข้าวพอง เดี๋ยวต้องลองชิม อันนี้ลูกค้าติดใจหลายคนค่ะ
อ่าพี่ครับผมเห็นอยู่มันคือตัวอะไรเอ่ย
อ่า เหยี่ยวแดงค่ะ
เหยี่ยวแดงเดี๋ยว
เป็นพระเอกของคลองบ้านเรา ใช
อ๋อ่ หาปกตินี่คือเขาอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเขาหากินเองตามธรรมชาติค่ะ
เราพาย SUP board ไปดูมันได้ใช่ไหมครับ
พายไปดูได้ค่ะ เราจะพายตามร่องคลองไปเรื่อยๆ เราจะเจอเหยี่ยวเรื่อยๆเลยค่ะอ่าเดี๋ยวมิ้นสอนเริ่มต้นนะคะ เรียกกีฬานี้ว่า SUP board คือ stand up paddle board สอนตัวบอร์ดก่อนเลย ตัวบอร์ดนะคะ ด้านหน้าจะมีสายรัดของเหมือนที่มีรัดกระเป๋าไว้แบบนี้ถ้าเกิดเรามีสัมภาระอะไรแนะนำให้ใส่กระเป๋ากันน้ำแล้วดึงเชือกขึ้นมารัดของไป
อ๋อ
ตรงกลางเรียกว่าจุด center เป็นจุด balance ของเรานะคะ ตรงนี้คือจุด center อุปกรณ์นี้คืออุปกรณ์ความปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญของบอร์ดนะคะ คือสายรัดข้อเท้า และด้านล่างของบอร์ดเราจะเรียกว่าฟินหรือหางเสือ ก็คือตัวข้างล่างนี้เป็นตัวช่วยบังคับทิศทาง
ไว้กำหนดทิศทาง
ถ้าเราไม่มีฟินพายไปมันจะปัดไปปัดมา ก่อนเราจะลงบอร์ดเราต้องรัดข้อเท้าทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย
อืม
เพราะอะไรบางทีเราตกน้ำไปใช่ไหมคะ บอร์ดไปทางเราไปทางเราไม่ได้รัดข้อเท้า เราว่ายหาบอร์ดเราเหนื่อยหมดแรงเกิดอันตรายหรือเป็นตะคริวขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าเรารัดข้อเท้าไว้
อ่า
บอร์ดกลับมาหาเราเรากอดบอร์ดลอยคอได้เดี๋ยวเราจะสอนตัวไม้พายนะคะหรือตัว paddle นะคะไม้พายสังเกตนะคะมันจะมีที่จับใช่ไหมคะหันแง่งมือออกมาเวลาเราจับไม้พายพี่เอต้องหมุนไม้พายอ่าโอเคอย่างนี้
ครับผม อ่า อ่ะผมผิดใช่ไหมโอเค
หรือไปเล่นที่อื่นสังเกตความโค้งให้ด้านโค้งเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรา
อ่า
อ่าแล้วเราก็จับแบบนี้แล้วเราจะวัดสรีระยังไงดึงมันขึ้นมาเอาแค่ข้อมือชูมือให้สุดเอาข้อมือแล้วล็อก แล้วหลังจากนั้นระวังตีหัวกันชูไม้พายขึ้นมาแบบนี้
เอ ครับ แล้วหมุนหมุน
เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นบอร์ดเลย
ไม่ใช่นะครับ
ขึ้นบอร์ดแบบนี้ปุ๊บเราต้องการเป็นเก้าสิบองศา
ครับ
วิธีการพายมือตึงทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แบบนี้ อย่าไปคิดว่าเราพายเรือบางคนคิดว่าพายเรือเราจะกังวลให้เราคิดว่าเราผลักประตู
ตายแล้วผมผมติดพายเรือนะเนี่ย โอเคพี่มิ้น โอ้โหให้ความรู้ผมมาขนาดนี้อยากลองจริงๆแล้วพี่
ได้ค่ะเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ ครับผมโอเคมาเราไปเตรียมตัวกันดีกว่าฟ้าไปครับ ในบรรยากาศของการพาย ซัพบอร์ดนะครับตั้งแต่เริ่มพายเลยทีเดียวเรียกว่าคุณครู train ดีเลยครับผมแล้วก็บรรยากาศนะฮะในการพายเรียกว่าปลอดภัยมากๆครับ รอบข้างเรียกว่าน้ำตื้นนะไม่ใช่น้ำลึกนะครับผมอาจจะเห็นว่าน้ำออกสีแดงๆนิดนึงอันนี้ก็น้ำทะเลนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นน้ำฝนนะครับที่ชะล้างหน้าดินลงมานั่นเองไม่ต้องกลัวนะฮะแล้วก็ในบรรยากาศ พายเรือ ซัพบอร์ดขนาดนี้ข้างหลังเป็น sunset ด้วยตะวันตกดินสวยงามมากและยังมีฝูงเหยี่ยวแดงนะฮะคอยบินตาม ไปดูแลเราเหมือนโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับแล้วก็ได้เห็นเหยี่ยวแดงแบบใกล้ชิดมากๆซึ่งควรจะอนุรักษ์น้องๆไว้ให้ลูกหลานเราได้ชมกันอีกนะครับผมถือว่าคลองหนองบัวนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ unseen ของจังหวัด จันทบุรีเลยนะครับผมแนะนำเลยว่าคุณต้องมาคลองหนองบัวครับ ขอบคุณมากครับคุณฟ้าวันนี้ที่พาผมมาเที่ยวโอ้โหตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะฮะพาไปหลายที่มากมาย แล้วผมก็ตอบแทนด้วยพาคุณฟ้ามาพาย SUP board นะครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
เออผมก็สนุกเหมือนกันอยากบอกต่อทุกคนนะฮะมาเที่ยวที่จันทบุรีกันเยอะๆนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ซับแอดดิตนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนทีมงานนะครับอ่าแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับจะเป็นศิลปินดาราท่านใดพาคุณไปที่จังหวัดไหนยังไงฝากติดตามด้วยอสทออนทีวี ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะครับทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เจอกัน